สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ลากา เอฟ ซี นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ้าวรถไถซิ่งครับ ครับสวัสดีไปยังแฟนเพจบ้าวรถไถเงินล้านนะครับ มัน เฮ็ดจังไดบ้านมันเขาเลือกโพดกับว่าอยากให้มันเขาเลือกสมบ่ความหมาย <laughs> อ้าวโอ้ผานใหญ่ๆแต่ว่าเอาไถซ้ำเขาข้องคุ้ยนี่ว่าจันแล้ววะ ก็สิเอาเท่านี้ตัว <laughs> โอ้ยมันก็ถือใจผู้ไถอยู่แล้วบ่ต้องเอาเขาเลือกว่าจันไปลอยลอยลอยไปเลยเฮา โอ้ เท่ไปอีกแบบครับ ผานบุกเบิกไถเป็นผานพ่วน โอ้แจ๋วแจ๋ว ห้ามเอาเข้าเลิกเอาเข้าเลิกไม่จ่ายตังค์ เบิ่งครับ โอ้ยแลนแบบสบายสบาย ให้ว่าบ่เปลืองวันทอรุ่นนี่ เอาสุขสบายดีพี่น้องนะครับเหมือนสุขทุกคนครับ อยู่กับผมเบารถไถซิ่งนะครับ เอา มื้อนี้ก็อยู่ฮิมเซนะพี่น้องนะ มื้อนี้ก็มา เยี่ยมชมทีมงานครับ มันไถมันสิปลูกกกยูคาหัวจังไดเกาะนะครับ บ่มั่นใจเด้แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งทรงยกล่องคือจังกกยูคาเองซั่นล่ะ แต่ว่ามองนี้ว่าสิว่านเขาว่าซั่นน่าสิโอ้ยสูตรใดบ่ คือจากว่านยามใดก็ว่านบ่เข้าเดี๋ยวนี้แหม อ้าว ได้มัก ใจเอกหัวหยองคักเลยเว้ยมื้อนี้ ไถบ่ให้เข้าว่าซั่นไถแนวใดอีกมีแต่เขาว่าไถบ่เข้าบ่จ่ายเงิน อันนี้ไถเข้าเลิกบ่จ่ายเงิน มา นิ่มๆไปหัวหน้า สบายสบายชิวๆไปหัวหน้านอน โอ้ย แบบสิ่งวะ เลี้ยงหางยากกว่าโทษได้กันบ่คัดท้ายคุ้มไว้ อ่ะหน้างานเพิ่นก็สิ เป็นป่าว่าเจาะประมาณนี้แหละครับนี่ กกไม้น้อยก็ เป็นกก จุค่าหน่อยคลอเคแล กกไม้ตายยืน นี่ขั้นหนึ่ง กำลังสวนลายมาตัวนี้เพิ่นไถยกครับ เฮ้ยบืนบกบืนบาก เงอ พวดพวด ให้หนึ่ง เหยียบลงไปบัน เน็กลงไปหัวหน้า บ้า เฮ็ดเขา อย่าไปจงมัน เฮ้ย ดังโผล่แล้วตอนนึง โอ้ยนั่งอยู่ข้างรถเต้นย่อย่อวันกบถือเบ็ด เฮ้ย เน็กลงไปเลย ผ่านไป เบิ้งขั้นนี้ครับโอ้ไล่ตาเนาะพี่น้องเว้ย นี่ สวนไล่มากครับ เขาที่ปลูกยังปลูก ปลูกปลูกอยู่ข้าคือเก่านี่บ่ เต้นดงนะ ถือใจเพื่อนคักแล้ว มันก็หยอดหยอดเป็นบาทแล้วเนาะ
มันมาเปลี่ยนกันทางที่หลังนี่คือเราอยู่ว่า โอ้ยโตคนคิดแค่แค่อยู่กับบ้าน เป็นหยัง เฮ็ดให้ได้คือเก่า เขาจะบอก เฮ็ดให้ได้หมด งามบ่งามเดี๋ยวว่ากันทีหลัง <laughs> นี่รถใหญ่
อืม
เออ มันไถให้หน้าไว้เนาะวันนี้เนาะ
คือคือเนี่ยเยอะเยอะ
ยังไงสูงเนาะ
เอ้ย เดือนแปดจนสิเบิดแล้วยังไงเว้ยแถวนี้
เป็นแนวพอแล้วมันหลาย
หัวแดงมันหลายบ่ โอ้ยเห็นหอดดาก สูนได้เยก เอาเอ็มแปดแปดเฮ็ดคือกันว่าเอาแบบตื้นๆว่าซั่น ย่านได้เลื่อน เอ้ยว่าแม่นเอากล้วยไถบานนี่ละถือกใจพ่อใหญ่ บ่เน้นเลิก เน้นแต่ว่าให้เห็นห้อยบักผานว่าซั่น ห้อยมาบ่ไถแล้วหัวหน้ามาแล่นโผล่เพื่อมาละบัด ฮะไปแล้วครับโอ้ เลี้ยงบางๆเอาใบเพิ่นนี่ เหลือหน่อยก็สิ ทานก็ ดีๆกว่ากันอยู่จักแล้ว ใบหน่อยๆเนาะ ใบเพิ่นนี่เต็มเว้ย ขั้นในใบแบบเต็มครับ บานไปเลี้ยงบางมันจังว่ารถมันกระดงลอยนี่เลย อันนั้นว่างลงลึกก็ได้อยู่เพราะว่าใบมันเหลือบ่หลายนะ ขั้นเอ็มแปดแปด รถจังไดไถจนใบเบิดแปดอันเก้าอัน อ่ะเจอกันไหมคลิปหน้าครับผม